กราบสวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ ออกไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เทปูนกันวันนี้นะครับ สองหลังฝนตกนะครับ สั่งปูนโหลดปูนมาแล้วก็ต้องเทให้จบนะครับ ฝนตกแรงเลยนะครับ ลงหนักเลยวันนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต้องกัดฟันเทให้จบครับ เทคานวันนี้นะครับ แปลงละเก้าคิว ฝนตกหนักเลยนะครับวันนี้ จะให้ดูนะครับ ตกหนักเลยนะครับวันนี้ ด้านนี้นี่แมคโครลงไม่ได้เลยนะครับถ้าฝนตกอย่างนี้ เป็นดินอุ้มน้ำนะครับ เป็นดินทรายนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าดินสมองนะครับ ตัวสามตันเดินไปนี่ยุบวาบเลยนะครับ อ่ะ สู้กันต่อไปนะครับ ทีมงาน รถปูนโหลดมาแล้วนะครับสี่คัน แปลงละเก้าคิวนะครับ เอาให้จบครับวันนี้ อ่ะยังครับยังชุลมุนกันอยู่นะครับ หยุดตกแล้วนะครับฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวต้องเทเพิ่ม แต่วันนี้ ฝนมาตกช่วงบ่าย แย่เลยนะครับ <laughs> ฝนตกช่วงบ่าย ดูลูกพี่ ดูลูกพี่ใหญ่นี่โอ้ลุยเองเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวแต่งหน้าไปเดี๋ยวให้ผมปูน
ถ้าเอาเหลือๆไปปาดก็ได้น้ำมันนะ น้ำไม่ได้ต้องต้องปูน
มีเม็ดเลย
มีเม็ด โอ้เละตุ้มเป๊ะ ลูกพี่ลุยเองเลย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย หมดหมดแรงยัง <laughs>
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้แล้ว อีกอึดใจเดียว
เวลาต่อก็ดินตรงสมอมันเนี่ยดินซอฟต์สมอ
อ่า ที่จับไปไหน ไหนนี่
ว่าเอาเอาคือปอดแลนเดอร์บอกลุงเด้อปอดแลน
ฝนตกมาได้
มาตกตอนบ่าย
แล้วก็เป็นเบาะไอ้นั้นด้วยเบาะผ้าโอ้โห ต้องหาผ้าซับ
ๆ
เวลามัน
เปียกนะ
ไม่แห้งมันก็เหม็นอับเลยในรถ
ใช่ ที่ต้องเอาผ้าคลุมไว้ นี่กี่คันเออคันแรกนี่เก็บบินไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับเขาฝากเซ็น
แรกกันเหรอแล้วคันแรกไปอยู่ที่ผมอ่ะ
อ๋อใช่ไหม เพราะว่านี่นี่มันมาสี่คันแล้วไง
อ๋อคันแรก
สงสัยในรถละมั้งวิน
อ๋อไม่เป็นไร คันนี้คันนี้ยังเนาะก็เหลือคันนี้
คันที่สองเขาฝากเซ็นผม
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่ะสู้สู้กันอีกหน่อย
ร้อนมาหลายวันแล้วอ่ะ
<laughs>
ร้อนมาหลายวันแล้ว
เป็นไงยายโอ้ยายเล่นน้ำแล้วนู่น ไม่ต้องล้างนู่นโดดลงนู่นเลยนู่น โดดลงข้างหลังเลย เออโดดลงน้ำนะสระก็มีอยู่นะ
อย่าถ่ายหน้าอย่างนี้เด้อ
ฮะ <laughs> โอ้โห สู้จริงๆครับ สู้จริงๆตั้งแต่ฝนไม่ตกยันฝนตกนี่หยุดละ สุดยอดสุดยอดเลย
ยกล้างนี่ พุ่งเอานี่เลย ลุงชนะ
อ่ะ จัดจัดไป จัดไปหัวหน้า เออเดี๋ยวให้หัวหน้าสั่งการก่อน
หน้าไปแล้วโน่นโน่นโน่นหน้าอยู่โน่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
<laughs>
ไอ้นี่งานบ่อยไม่เอาอยู่งานบ่อย
เออ แล้วไปให้เป็นหัวหน้าแล้วเหรอ หยุดงานบ่อยไหมเป็นหัวหน้าแล้ว
ได้มีอะไร
ถอดเสื้อเลยนะครับคนขับรถปูน <laughs> อีหลังนี้เทเทไปได้สองวันแล้ว รอดตัวไป แต่เดี๋ยวต้องมาเทพื้นห้องน้ำ เทไม่ทันนะครับช่างประปามาวางท่อไม่ทัน มาครับอาจารย์
เนี่ยเนาะมันหลุมแล้วเนาะ
เนี่ยโอ้อาจารย์เนี่ยสู้จริงๆเลยอาจารย์ อา
อาจารย์จะล้มสิ
จารย์อาจารย์สู้งานดีจริงๆ อ่ะเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ช่างทุกคน ลูกพี่ใหญ่ลุยเองเลยนะฮะ <laughs> ฝนตก ฝนตกลูกพี่ใหญ่ลุยเองเลยนะครับไม่งั้นไม่จบ เดี๋ยววันนี้จัดให้เมาเมาเลย <laughs>
จากแมนโมเมนต์
โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กับช่อง วาย ที เอ็น Channel นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ จะลงให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ